สวัสดีค่ะมื้อนี้ลูกค้า เข้าร้านชมสวนซื้อต้นไม้เนาะค่ะพี่น้องหมู่บ้านก็มาอีกชุดหนึ่งค่ะ หมู่บ้านก็มาก็ได้ไปเทิงไข่
ใช่
ได้ไปเทิงไข่ไข่กับแผงละ
แล้วแขนนี่นั่นตัวละจักบาทนั่น
100 บาทไข่ไก่ ฮะ
แขนนี่นั่นตัวละจักบาท
ใสค่ะ
นี่ค่ะตัวนี้อย่างนี้
นี่เหรอ นี่คือ สับปะรดสีค่ะสวยไหมคะ
สวย
สวยไหม
ต้นละเท่าไหร่นะ
ฮะ
ต้นเท่าไหร่
ต้นละ5,000 บาท
ว้าย
เอามันเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ต้นละ5,000 บาทค่ะ
โอ้เอาเงินหาพันได้มา
เชิญได้ที่นี่เลยนะคะ
บ้านเดียวกันก็
มันได้มาต้องมาส้ม
สับปะรดสีค่ะ
แบ่งหน่อยหน่อย
สับปะรดสีค่ะ
แต่แพงนะ
ถ้าอยู่ไปร่มกว่าสนใจไหมคะ5,000
พอไปพอมา
ฮะ มันไม่ได้หรอกกว่าจะได้นี่10 ปีนะเนี่ยกว่าจะถึงขั้นตอนขั้นนี้
ต้นนี้
10 ปี
นี่บอกเขาเป็นต้นหยังนี่
ต้นนี้อย่างเตีย ต้นนี้คือ วาสนากอบแก้ว
อ๋อ
วาสนากอบแก้วงามบอเป็นไม้ลาย
อ่า
แล้วก็ต้นนี้เป็น เขาเรียกว่าหงเหิน
อ๋อ
นี่ก็เป็นไม้ลายไม้ด่างเหมือนกัน
ไหนหงเหิน
นี่ค่ะหงเหินค่ะ นี่ละนี่ละนี่ละ เนี่ยล่ะ จับไปเพิ่นเบิ่งแน่
ไม่ใช่หางยูงเหรอ
แมนไม่ใช่มาจับ
นี่บ่
<laughs> จ้าจับต้นไม้
จ้านี่ละหงเหิน
โทรศัพท์ที่ฉันจับเองจ้าที่รัก ไอ้นี่วาสนากอบแก้วค่ะ
นี่วาสนากอบแก
อ๋อ วันนั้นซื้อมา200-300นะจะบอกให้
้ว โอ้โห
แผล
ตะกอนต้นนี้อยืดน้ำปลาบ่อึดนี่
ฮะ
นี่ต้นอันนี้ตะกอนอยุน้ำทางดอนบ่อึด
เฮ้ยมันมีหลายเผ่าพันธุ์เด้
แม่นบ่
จ้าจ้าจ้านี่ช้ำแล้วช้ำแล้วนี่นี่นี่ช้ำแล้วอยู่ข้างล่างดูดูดู ดูนะคะ
อ๋อ
นี่ช้ำแล้วแมนแมนช้ำแล้วนะอยู่ข้างล่าง
นี่บ่
หัวแพงขายตัวละ50
อืม
บาทพร้อมกระถางเลย ช้ำแล้วใหม่ๆง่ายง่ายติดง่าย
ต้นละ50 บาท
อันนี้ ต้นละ50 บาท
50 บาทก็ต้องได้กระถางไม่จะถอนไปเลยได้ไง
ก็ยกกระถางไปเลยเนาะเอาก็บอกว่ายกกระถางไปเลยไงใครเขาจะมาให้ถอน นี่ นี่กำลังจะช่ำมือนี่เอามาเตรียมไว้แล้ว นี่ไอ้นี่ดอกสวยนะมันมีอยู่ในเฟซมี
นี่บ่
ลงเฟซ
นี่บ่
บอไอ้นี่ กิ๊กหางกระรอกตัวนี้กิ๊กหางกระรอกเอามาขยาย เอามาขยายค่ะเนี่ยดอกนี้สีแดงสวย
อืม เขาเอิ้นต้นหยัง พันโบ
พัดโบกเหรอ
ได้แล้ว
คนที่ทายถ้ำคนที่เฮ็ดกับบ่ฮู้คือกันแต่ว่าดอกสวยๆมันอยู่ในเฟซ
เนี่ย อันนี้ผู้ใดฝากให้
อ้าย ฟักได้ยังไงไปซื้อมา
ชื่อแค่นี้ก็สอง
ซื้อโอ้
ลงทุน แม่เธอนี่ก็ได้ว่าซั่นว่าภาษาอีสานปนไทย
อันนี้ฝาก
แม่เธอนี่ก็ได้
ใคร ใครฝากให้
ใครฟักให้ว่าซั่นพี่น้อง
เออ
ลงทุนไปซื้อมาต้องลงทุนจ้าทุกอย่างลงทุนหมด
ค่ะ
นั่น ทุกอย่างลงทุน
อันนี้สวยเนาะกระถางเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
สวยไหม สวยก็มี
เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ กระถางนี่บ่โอ้ย
ไม่อยากพูด
ให้เอาจริงๆก่อนถึงจะพูด
อุ้ย
เนี่ยสวย
นี่เด นี่เดมันมีหน่อน้อยแล้ว
หน่อเขาก็จะขยายอยู่เอาที่เขาขยายติดค่ะ
หน่อน้อยมัน
ตอนนี้มาชี้ขอไม่ได้แล้วเพราะว่า
เขาเรียกอะไรเนี่ย จันแดงค่ะเสน่ห์จันแดง
จันแดงค่ะเสน่ห์จันแดงถอยถอยค่ะเดี๋ยวให้ดูดอกมันนะคะ นี่ค่ะ
เออต้นละจักบาท
โอ้
จันแดง
ไอ้นี่มันเป็นแม่พันธุ์คุณไม่กล้าหรอก
แหม
เจ้าบ่กล้าซื้อดอก
ถามก็ไม่ได้
ถามได้อยู่
เสน่ห์จันแดง
นี่เอาต้นเล็กๆมัน
อันนี้มันกำลังสิออกคือกัน ใช้ต้นน้อยๆมันจะ
นี่เขาขยายหอยไว้แล้วจ้า
ต้นเท่าใดนั่น
มันจะไม่เน่าฮะ
ต้นเท่าใดนั่นเขาจะขาย
เอากล้าให้ไปเลยต้นละ100
ค่ะเอามาค่ะโปดลงมา
ให้เลือกมันมีอยู่นั่นห้อยอยู่ 3ต้นให้เลือก
ไปเอามาปอต้นละร้อย ไปเลือกเอามา
นี่กันเองดินี่ให้เธอเขาไปช่องเก่าของเธอถึงยางมากคือเขายางมากกี่
ไปเลือกเลยบางต้นใดไปเอาเลยเสน่ห์จันแดงนี่น่ะ
ต้นนั่นเนาะป้อ เนี่ยต้นเนี่ย น่ะต้นเนี่ย
เออตัวนี้สวยต้นข้างในสวย
ขายเป็นกันเองกันเองเนี่ยเธอหิ้วไปได้เลยนี่
นี่ป่ะค่ะ
จ้า
โอ้ยผู้มา บอกกูมาถึง
อ่ะเดินเข้ามา
สวัสดี
เดินเข้ามายางเข้ามา
ไป
ดา คุณยายดา
เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อว่ามาดูต้นไม้
ก็มาดูต้นไม้ไงก็มาซื้อ
มาดูต้นไม้
น่ะโอ้ตำ
หัวเธอ
ที่ชนอยู่นั่นแหละที่ชนอยู่นั่นแหละ
เออนั่นละ
จ้ะ นั่นล่ะ
นั่นละโพสลงมาเลย
กันเองกันเองเลยนั่น
จ้า
นี่ถ้าไม่รู้จักกันไม่รักกันนี้ไม่ให้กันหรอกนะจันแดงเนี่ยปกติเขาจะขาย 200 300นะลูก
ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว จ่ายเลยเงินจุด
มาจ่ายเลยเงินจดจด
ก็จุด
จ่ายเลยเงินจดจดนี่ถือว่าลูกว่าหลานนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใครเป็นลูกเป็นหลานใครวะเนี่ย
พอได้แล้วเมียได้หันก็สิไปเอางานมาเอางานได้นี่แวะมา
เอางานอะไร
งานเย็บผ้า มาเอางานก็เลยพาแวะมา
มารับงานกับไผ
อันนั้นตะแกบอกมาน้ำผึ้งก่อนเพิ่นลืมเอางานลงให้
บ่
จ้ะ
จะว่า150ก็ดูหน้าแล้วก็แฟนไปเฮ็ดงานอยู่ไสเกาะ
ฮ่องกงค่ะ
จริงๆเธอน่าจะฟัน200นะ
ฮ่องกง พูดแล้วไม่คืนคำ
พูดแล้วก็ถึงว่าไงเราทำแบบเป็นกันเองกันเองแบบว่าดีกว่าขอกันให้กันไปดีกว่าขอกัน
ค่ะ
ถ้าขอนี่ก็ให้กำลังใจหน่อย
แล้วต้นนี้ป้อต้นที่เธอบายน่ะเพิ่นกำลังเพาะอยู่แม่นบ่
ฮะ
ต้นที่กำลังบายน่ะกำลังเพาะอยู่แม่นบ่นั่นต้น
ไหนคะกำลังบายไหนคะ
พูน
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ต้นใหญ่แล้วมันแล้วเนี่ยต้นใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้นี่
เพาะอยู่ใช่ ต้นนี้เป็นพันธุ์เจ้าบ่กล้าดอก
บ่กล้าดอกเอาต้นถึกๆนี่
มัน
เดี๋ยวเชิญ
นะ มันชื่อว่าหน้าวัวใบเขาก็เรียกโชคเก้าชั้นเขาก็เรียก
โอ
ต้น้ไม้แต่ละต้นมันมีหลายชื่อมันมีหลายชื่อ
เออละ
อันนั้นมันเป็นดอกแล้วเห็นไหมนะมันเป็นดอกแล้ว
แปลภาษาอีสาน อันไหน
อยากได้อยู่
อันไหน
ถ้าบ่ว่ามีนี่แพงหนูก็ซื้อเด้อค่ะ
ค่อยมาเอาค่อยมาเอาค่อยมาเอา
จ้ะเดี๋ยว
ต้นนี้เป็นพันนะ
จ้ะ
ต้นนี้เป็นพันนะ
ค่ะเป็นพันก็ซื้อค่ะ
ต้นนั้น ต้นนั้นเป็นฟัง
เดี๋ยว จ้ะ
ต้นนั้นเป็นแม่พันธุ์ตอนที่เรานั่นอะ เราโฆษณาร้านให้เขาอะ
ติ
ตายายพันไม้อะ
อ๋อ
เราโฆษณาให้เพิ่นให้ซื่อๆน่ะ
เออต้นไม้
ต้นแม่พันธุ์
เออต้นไม้ตายายเพิ่นย้ายไปไส
เขาจ้างโฆษณาเขาให้ต้นไม้เราด้วย
อืม
ใจดีจะตาย
อืม
นี่แหละรวยทรัพย์ค่ะนี่รวยทรัพย์นะคะนี่รวยทรัพย์ค่ะนี่ค่ะ
ไหนคะ ไอ้ป้อ
ค่ะ
อันนี้มันนี่หยังก่อนนี่
อันนั้น
เนี่ย
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ติ๊กตอกคิดให้ออกสิ
เดี๋ยว
<laughs>
เปิดกัน
ไอ้อ่อยมันว่า ไอ้อ่อยมันว่าหงสาวดี
อันนี้เบิ่งแล้ว
หงสาวดี
นี่ต้นนี้เบิ่งแล้วสบายดีแม่น
เออ
แมนแมน
ต้นหงสาวดี
ต้นแสงจันทราเด้คันจำบ่ผิด
อะไรนะ
แสงจันทราหรือเปล่า
ไม่รู้
ใช่
ป้อ
ค่ะ
คุณหนูป้อ
ค่ะ
เนี่ยต้นเนี่ยต้นเนี่ยต้นนี้หยังเอาจับสิคะ
อันนี้เหรอคะ
ตับชี้ ไม่ใบลายขาวอ่ะ
ใบลายขาวอันนี้เหรอคะ
จ้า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 
ไม่รู้ค่ะ
คิดว่าแสงจันทราที่เฮาถามแหม
แต่อันนี้มันเป็นตระกูลเดียวกันกับลิ้นมังกร
ใช่
แต่ตัวนี้มันจะเป็น
อันง่าสร้าง
หอก พระอิศวรหรือว่างาช้าง
หอกไผ่สวนหรือว่าง่าสร้าง
ใช่ค่ะ
ต้นไม้แต่ละต้นนี่มันก็มีหลายชื่อเนาะ
ป๊า ดคืองามแท้เพิ่น
มีหลายชื่อเนาะ
อยู่กับผู้ปลูกเลยเนาะอยู่ข้างๆหัวซุบ่งาม
แม่นค่ะ
ใครฟัง
ก็แม่นอยู่แล้วอยู่ข้างหัวมันบ่ได้เบิ่งเด้อไว้จังซี่เนาะ
เออ อันนี้
อยู่ข้างหัวมันก็ธรรมดา
จะเป็น อันนี้เขาจะเรียกลิ้นมังกรเงิน
ไม่ได้ดูแล
อันนี้จะเรียกลิ้นมังกรทอง
ทองเงินทอง
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เหรอ สบายนางใช่ผาสีดา
อ๋อ
นี่
สวัสดี
ต้นเล็กๆขนาดนี้ฉันนำมาฉันเอามาเนี่ย500 บาท 500 บาทเดี๋ยวทีนี้ก็เลย มันมีหน่อออกมาก็เลยมาแยกมาแยกมาแยกออก
จ้า
มันมีตำรับตำรามันมีนิทานมาอยู่ใช่ผานางสีดาที่สมัย อันพระลักษณ์มาลักเอานางสีดาจากพระรามไปแหมแล้วก็ มีหอเหินเดินอากาศมั่งมีหยังบังก็ชายผานางสีดาก็ไปเกี่ยวกับต้นไม้
เออ
ไปเกี่ยวกับต้นไม้กับที่นี่เกิดมาเป็นต้นไม้ต้นนี้ล่ะ
อืม
ใช่ผานางสีดาสบายนาง
อืม
มันมีตำรับตำรามาอยู่
ก็ตัวนี้ไอเอาไปบ่ขึ้นไหเลยมีแต่ตายอย่างเดียว
ป้อมาเบิ้ง ป้อ
หา
ฮอหยังกะฮอหยังกะ
อันนี้นะคะเขาเรียก
ฮอเงอะ
กระเป๋าทองค่ะ
กระเป๋าทอง
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะกระเป๋าทองนะคะ
เออกระเป๋าทอง
ถ้าเป็นสีอีกหนึ่งก็จะเป็นสีกระเป๋าเงินนะคะ
เป็นไง ก็นั่นไง ไม่เหี่ยวเลยนะป้อ
เห็นไหม
ไม่เหี่ยวเลยนะ
อันนี้เขาจะเรียกอันนั้นนะคะเนี่ยเขาจะเรียก พลูอะไรวะ เดี๋ยว ศึกษาอีกก่อน
กูละกุ้มใจ
เข้า Google เข้า
ที่หลังคือเอาให้มันละเอียดก่อน
YouTube อีกแล้ว โอ้ยนี่ดูสิคะ
เดี๋ยวนะคะ
น่าภูมิใจไหมคะคุณ YouTube ดูคุณลูกค้าเขาดูค่ะต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ
ตัวนี้
ถ้าจำซื้อบ่ได้นี่เขาสิเข้า
อันนี้เขา
YouTube เบิ่งทันัที
ม นจะมีค่ะ
คือว่า YouTube มีประโยชน์แล้วก็มีความหมายแต่อีฉันไม่เก่งนะคะ
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ภูลายเงินนะคะใช่ค่ะ
คุณ YouTube นี่เตือนมาตลอดให้ทำนู่นทำนี่นะแต่อีฉันไม่เก่งต้องขอโทษด้วย
ภูลายเงิน
ต้องเข้าใจ
อันนี้น่าจะเป็นภู
งานมันเยอะ
มันจะมีสองอย่างคือภูลายเงินกับภูงาช้างกับภูช้าง
นะ เนี่ย
แต่ว่าอันนี้มันจะเข้าลักษณะไหนอันนี้ไม่ใช่ใบมันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
นี่นะ
มีม่วนบ่มานำเนาะ
อันนี้ไหม
ไม่ใช่นะ
อันนี้จะเป็นภูลายเงิน
ไม่ใช่นะ
อันนี้เอาออกจากป่าโดยตรงนะคะเนี่ย
ไอ้อ๋อยมันไปได้มาสองใบน้อยๆสิเด็ดเพิ่นมาคุยใส่เฮา
เออ
คุยใส่เฮาว่าอั่นเจ้าบ่มีคือข่อยว่าซั่นว่าสตี้
อันหัวไม้
สตี้ มีการแลกเปลี่ยนกันกะ
ค่ะ
ไอ้ป้อก็เลยว่าจังซี่เนาะมีการแลกเปลี่ยนกันกับไอ้ป้อไอ้ป้อเอามาให้ อันนี้บ่ซื้อนำอัน บ่ซื้อบ่นี่
มีแล้ว
ฮะ
มีแล้ว
โอ้ มีแล้ว
ค่ะ
อันใดอันใดอัน
แล้วบัวล่ะกระถางบัวล่ะใครล่ะผู้ใดอยากได้บัวล่ะมื้อนั้นป้อ
ไอ้นางน้อยนางน้อย
ฮะ
ใช้บัวอีหยัง
นั่นไงที่ว่าเราถามเราอยากได้น่ะไอ้นางน้อยน่ะเราส่วนหนมมาอยู่
มันยุบเหรอไป มันยุบเหรอไป
แล้วว่าพ่อท่านพาเราหอด
นี่ เห็นดอกเลยจ้าจะ
นี่ไง
มันจะหุบแล้วค่ะนี่สีม่วงนี่สีม่วง
โอ้
มันสีหุบแล้ว นี่สีขาวด้วยค่ะ
ก่อนอยู่นำทงหน้าเนาะ
นี่สีขาวมันหุบแล้วมื้อเช้านี่บานแฉ่งเลย
แต่ก่อนอยู่นำทงหน้าแหม
อ๋อมื้อเช้านี่บานแฉ่งเลย
ทางบัว
มันกำลังจะหุบ
ซื้ออันอ่างไปไว้หน้าบ้านแล้วก็
ต้องซื้ออ่าง
แล้วนี่ล่ะ
บัวแมน
ไปไว้ก่อน
นี่
อันนี้จะเป็นหยกเหรอคะหยกมรกต
หยกมรกต
ใช้หยกมรกต
นี่ล่ะ
นี่น่ะหยกมรกต
เออมีหลายต้นนะคะ คุณสนใจไหม
เอาอันที่ว่าเป็นน้ำนั่นเขาบอกคือเอิ้นหยกมรกตกัน
อันนี้หยกมรกตอันนึงกวักมรกต มันบ่คือกัน อันนี้คือหยก อีกอันนึงคือกวัก
ที่เป็นน้ำนั่นไหมที่เป็นน้ำที่หน้าบ้านอ้ายนั่นไหม
เป็นน้ำอันนั้นหยกเศรษฐี
ป้า เศรษฐีรอบบ้านรอบเรือน
ยกเศรษฐีนี่เขาจะดูแล้วเขาเปิดเขาค้นหา YouTube ทันทีเลย
อันนี้ เขาเอิ้นหยังนี่เขาเอิ้นหยังนี่
อันนี้
เอากะกล้วยไม้นั่นเดี๋ยวจ้า
กล้วยไม้
ที่รักนั่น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 เห็นบ่นี่มันบานนี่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 
นะสีม่วง
เดี๋ยวนะคะ
โอ
นี่เห็นบ้่
กระถางละจักบาทอะ
ฮะ
กระถางละเท่าไหร่ถามไปก่อน
โอ้แพงอยู่เด้นี่ ไอ้ผัวส่งเงินมาก่อน
อันนี้ก็สวย
บ่
มีแต่เมียล่ะส่งให้ผัว
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็บอกว่าไปฮ่องกงฮ่องกงบ่รู้จักฮ่องกงติค่ะ
ไปฮ่องกง
อ๋อ
ฮ่องกงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
เราตกข่าว ติดคุก อ๋อ
เจอจะมันเลยป้าเราเดี๋ยว
ใช่ตัวเนาะบ่มีผัวแบบนี้เนาะผัวโอ้
เอาเขาบ่ได้ซัวดอกเรียกแต่เขาอารมณ์ชั่ววูบ
นี่ล่ะ อารมณ์ชั่ววูบเขาจะ
พูดบอกมีกิ่งเดียวใบเดียวสิแหมทางละร้อย
นี่กล้วยหอมทองพี่น้อง
ถ้ามีจักสองใบนี่ทางละ200
เออ
เห็นของหนูวะ
ใบละ100 ใช่ไหม
ของหนูงามงาม
ว่าแล้วเห็นบ่แล้วมันแพงนั่นน่ะ
มันแพงค่ะ
โอ้ยเธอสิเห็นของหนูเด้อมีแต่ โอ้ยเดี๋ยวมีแต่ผู้อยากได้มื้อนั้นไป
เนี่ย
อ่ะ
มื้อนั้น
มึงอย่าอ่างอย่าอ่างอย่าอ่างเดี๋ยว
เดี๋ยว
มื้อนั้นไปร้านดอกไม้
เราสรุปจบคลิปกัน
ร้านดอกไม้โน่รูปให้เบิ่งเอา
เออ
คุณปอ
มาแลกให้กับยายซะนะคะ
คุณปอ เราสรุปจบคลิปกัน โอกาสหน้าจะมาใหม่เนาะสำหรับช่วงนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนค่ะนั่นนั่งกอดอยู่นั่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันจันแดงเนาะเสน่ห์จันแดงค่ะ กอดอยู่นั่น
ค่ะห้าเจ็ดได้ผัวจะคู่
กระถางละ 100 บาทนะคะ ใครสนใจก็มาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จังพอกันไหมเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
อุ้ยหนา